สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ ฮาร์ดคอร์บอลเต็งรายการวิเคราะห์ฟุตบอลที่จะมาพบกับเพื่อนๆเป็นประจำทุกวันนะครับผม วันนี้ทางรายการของเราก็มีกิจกรรมดีๆมาฝาก สามารถเข้าไปดูที่คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ส่วนวันนี้ตัวที่จะหยิบมาฝากกันจะเป็นคู่ในศึกลาลีกาสเปน 2 ระหว่างเรอัลโซเซียดาดบีพบกับอัลเมเรียนะครับผม ความพร้อมฝั่งเจ้าถิ่นเรอัลโซเซียดาดบีของกุนซือชาบีอลองโซกำลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมชนะมา 3 เกมติดทำให้อันดับใกล้จะหลุดโซนตกชั้น ห่างจากโซนปลอดภัยอีกแค่ 2 คะแนน ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกม ไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนใดๆ คาดว่าพวกเขาจะเล่นในระบบ 3-4-3 แนวรุกคาดว่าจะวาง โรเบิร์ต นาวาโล เซเบ อันคาอิน และชอนคาริกาบูลู ลงร่วมกันล่าตะข่ายในเกมนี้ ส่วนฝั่งทีมเยือนอเมเรียจ่าฝูงของตาราง ผลงานยอดเยี่ยมไม่แพ้ใครมา 6 เกมติด ตอนนี้กำลังขับเคี่ยวแย่งแชมป์กับทีมอันดับ 2 อย่างเอบา โดยพวกเขานำห่างอยู่ 2 คะแนน ส่วนสภาพความพร้อมก่อนเกมจะไม่มี อีวานมาตอส ฮวนโชเนอิโต และลาจี ลามาซานีที่บาดเจ็บหมดสิทธิ์ลงสนาม ด้านการจัดทัพคาดจะเล่นในระบบ 4-2-3-1 แดนกลางวาง ลูคัส โรบาโตเน่ และปอตินโย คอยสร้างเกมสนับสนุนหัวหอกอย่าง ซาดิกอูมาที่พร้อมลงล่าตะข่ายในเกมนี้สำหรับความเห็นของคู่นี้นะครับผม เป็นเกมที่สุดจะสำคัญของทั้งสองทีม เจ้าถิ่นกำลังหนีตกชั้น เหลือเกมในมือแค่ 3 เกม คะแนนห่างโซนปลอดภัยอีกแค่ 2 คะแนน ส่วนฝั่งผู้มาเยือนตอนนี้อยู่อันดับ 1 ของตาราง โดยมีเอบาอันดับ 2 จี้มาห่างอยู่แค่ 2 คะแนน ส่วนผลงานของทั้ง 2 ทีมช่วงหลังดีพอกัน แต่เจ้าถิ่นขุมกำลังเป็นรองกว่าเยอะ วันนี้น่าจะเล่นด้วยความรัดกุม คงหวังแค่ผลเสมอ เป็นผลที่ดีที่สุด เรทราคาวันนี้เปิดมาที่อเมเรียต่ออยู่ครึ่งช่วงตัว ขอเลือกเชียร์กับฝั่งเจ้าถิ่นเรอัลโซเซียดาดบีต้านยันเสมอไว้ได้ในวันนี้แน่นอนครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีจากทางยูฟ่า222 ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ